สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับหมอดูก้อยอีกครั้งแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นการดูดวงความรักค่ะสำหรับชาวราศีพฤษภประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าความรักของชาวราศีพฤษภในเดือนตุลาคมนี้มีแนวโน้มว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณมากๆทุกๆคอมเมนต์ค่ะ ทุกๆกำลังใจนะคะ แล้วก็หากท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวเข้าไปใน Facebook Fanpage หมอดูก้อยสองเก้าสี่ การดูดวงครั้งนี้ขอได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เราจะไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าความรักของชาวราศีพฤษภ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม พฤษภาถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะคะ หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีพฤษภว่ามีแนวโน้มว่าจะเกิดอะไรนะคะ คนที่มีคู่ คนที่มีคู่เดือนนี้ต้องระมัดระวังนะคะ อารมณ์ความรู้สึกมันจะหงอยๆมาก ตัวท่านเองจะรู้สึกอึดอัด รู้สึกเป็นทุกข์อยู่ฝ่ายเดียว ในขณะที่คู่ครองไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรกับท่านค่ะ เรื่องของเรื่องคือมันมีปัญหากันมา มันมาระยะหนึ่งแล้ว ท่านอาจจะมองว่าคู่ครองเนี่ยไปมีเพื่อนใหม่โดยเฉพาะเป็นเพศตรงข้าม และท่านอาจจะไปเห็นว่าคู่ครองมีความสนิทสนม หรือมันเกี่ยวกับการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ท่านกับคู่ครองเลยมีข้อขัดแย้งกันนะคะ คือพูดง่ายๆเลยค่ะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของ ของการที่คู่ครองเนี่ยไปยื่นมือเข้าช่วยหรือซื้อสิ่งของอะไรให้นะคะ ทั้งๆที่เมื่อก่อนเนี่ย คู่ครองท่านจะเป็นคนที่ขี้เหนียว เก็บเงินมาก อดออมมัธยัสถ์ แต่ช่วงหลังมาท่านจะเห็นว่าการเงินมันมันมี มันมีค่าใช้จ่ายขึ้นมา หรือเห็นว่าคู่ครองใช้เงินฟุ่มเฟือยมากขึ้น นะคะ การสอบถามว่าเอาเงินไปไหนหรือทำอะไรเนี่ย มันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ท่านกับคู่ครองมีปัญหากัน นะคะ ปัญหานั้นพอท่านถามมากๆเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น ก็คือ จะมีคู่ครองจะบอกว่าท่านน่ะคิดมาก ท่านคิดมาก ทำให้ครอบครัวมีปัญหา ซึ่งจริงแล้วเนี่ย ท่านอาจจะรู้ว่าไอ้ลักษณะเนี้ยมัน มันไม่ใช่คิดมากเลย แต่ก็พูดอะไรมากไม่ได้ มันอยู่ในสภาวะของความอึดอัดและทุกข์ใจ ความทุกข์ใจมันฝังรากลึกลงไปเหมือนกับรู้สึกว่า คนรักคนที่ตัวเองร่วมชีวิตมาเนี่ย หลอกลวงหรือไม่มีความซื่อสัตย์ นะคะ กำลังหาทางออก แต่เป็นการหาทางออกที่ตัวเองรู้สึกว่ารับไม่ได้กับ กับสถานการณ์แบบนี้ค่ะ แล้วก็มันก็คือบทสรุปคือระวังมือที่สามเข้ามาแทรกแซงทำให้ครอบครัวทำให้คู่ครองของท่านน่ะ จากที่คนมีสติดีๆเอ่อจากที่คนมีสติหรือหรือฟังท่านเนี่ย ช่วงหลังมาจะไม่ได้ฟังท่านแล้วเนี่ยค่ะก็ช่วงนี้นะคะขอให้ท่านอยู่กับตัวเองและก็ไตร่ตรองให้รอบคอบ อย่าเพิ่งพูดหรือสอบถามอะไรกันในตอนนี้เพราะว่าสถานการณ์ดูแล้วมันไม่มันไม่ได้เอื้ออำนวยกับกับความรู้สึกดีๆขึ้นมาเลยนะคะรอลองอดทนสักระยะหนึ่งก่อนนะคะเพราะว่าไพ่สี่ดาบ เป็นไพ่ที่หยิบมาเนี่ยมันเป็นไพ่ที่บ่งบอกให้ท่านเนี่ย ต้องอดทนอย่างมากค่ะเกี่ยวกับสถานการณ์ความรักในครั้งนี้นะคะเรามาดูความรักของ คนที่คบหาดูใจกัน จริงๆตัวท่านอาจจะมีปัญหากับคนรักมานะคะแล้วก็จะมาเจอคน คนที่ถูกใจอีกสักรอบนึงก็คิดว่าอยากจะได้เพื่อนดีๆแต่ว่า พอคุยๆไปเนี่ย ปัญหาเกิดเยอะมากคือท่านไปเจอกับ คนที่เขาอาจจะมีคู่ครองอยู่แล้วก็ มีปัญหาส่วนตัวมากมายให้ท่านมาช่วยขบคิดให้ท่านมา ช่วยเหลือแก้ไข นะคะหรือบางทีเมื่อช่วยเหลือแก้ไขเสร็จแล้ว ก็มักจะ อยู่แต่กับความรู้สึกแบบไปกินไปเที่ยวไปสังสรรค์ ช่วงหลังมาท่านจะจะรู้สึกว่า เสียเสียเงินหรืออยู่กับความรักแบบนี้ค่ะซึ่งลึกๆท่านก็เริ่มมองว่า คนที่ท่านคบหาดูใจหรือที่คุยๆกันอยู่เนี่ย เขาจริงใจกับเราหรือเปล่าหรือหรือแค่ว่าเรา ช่วยเหลือเรื่องเรื่องเขามีเรื่องเดือดร้อนมาหรือแค่เป็นเพื่อนดื่มเพื่อนกินเท่านั้นอะไรเงี้ยค่ะและก็ในช่วงเดือนตุลาให้ระมัดระวังนะคะตัวท่านเองอาจจะไปเจอ เอ่อเหมือนกับเขาเรียกว่าความรักความลับถูกเปิดเผยเพราะว่าคนที่ท่านดูใจอยู่เนี่ยอาจจะไปพูดคุยกับคนอื่น แต่พอท่านถามเนี่ย ก็จะใช้อาการดื้อดื้อรั้นหรือว่าไม่ยอมพูดอะไรความจริงขึ้นมา ปัญหาแบบนี้ค่ะมันจะทำให้คนโสดที่กำลังคบคบหาดูใจกันอยู่เนี่ยอาจจะ ไม่ไม่อยากจะมีมีความรู้สึกเหมือนตัวเองทุกข์อยู่คนเดียวนะคะ ค่อนข้างจะมีโอกาสเลิกลากันนะคะเพราะว่า ตัวท่านเองเหมือนกับ พูดอะไรก็ไม่ได้ มีแต่จะต้องให้คนที่คบดูใจเนี่ย มาบอกมาพูดอย่างเงี้ยค่ะท่านกำลังตั้งสติว่าเอ๊ะ เราหลงหรือเปล่าหรือ เราขาดสติหรือเปล่านะคะมันก็เลยทำให้ชาวราศีพฤษภที่กำลังคบหาดูใจกับใครสักคนกำลังจะ เหมือนกับจะบอกเลิกกันแล้วค่ะเรื่องของของทัศนคติหรือว่า มันไม่เป็นตัวของตัวเองเลยตั้งแต่ตั้งแต่คบกันอย่างเงี้ยค่ะนะคะมันอึดอัด มันอยากหาทางออกแล้วนะ ก็หมอดูก้อยก็ ขอจบการดูดวงเรื่องความรักไว้แต่เพียงแค่นี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ขอได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ